สวัสดีค่ะ
มันน้องเลยทำอะไรคะ
วันนี้หนูจะมาหนูจะมาเลี้ยงหนูจะมาเลี้ยงตัวนี้นะคะ
ตัวอ้นค่ะ
หนูเอิ้นค่ะ
ตัวอ้นกี่ตัวคะ
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวค่ะไม่ใช่สี่ตัว <laughs> สี่ตัวค่ะ
สี่ตัวค่ะ
อืม
อันนี้ตัวที่หนึ่ง
อ้น
อันนี้ตัวที่สอง
อืม ตัวค่ะไม่ใช่ตู
พ่อก็จะได้
อันนี้ตัวที่สาม
ค่ะ
อันนี้ตัวที่สี่
อืม
โชว์ดาบให้เลย
โชดัง
ตัวฉัน
จุกจิ๊กจุกจิ๊กจุกจิ๊กน่ารักน่ารัก
อืมอืมอื
มันชื่ออะไรบ้างคะ มีชื่อหรือยังคะ
ไม่ดูมันชื่ออะไร
หนูตั้งหนูตั้งชื่อให้มันหน่อย
เขาตั้งชื่อ เออ แบบผลไม้เลยผลไม้เพราะฟันมันเหมือนผลไม้
อ๋อผลไม้เพราะฟันมันเหมือนผลไม้
ใช่
อ่าอ่าชื่อว่าอะไรบ้าง
อันนี้สตรอเบอรี่
อืม
อันนี้แครอท
อืม
แม่ว่าต้องตีหมายเลขให้นำได้แม่เพราะจังหัวตัวไหนอ้าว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 
บอก ไหนล่ะสตรอเบอรี่ไหนล่ะแครอท
หลงแล้ววะนี่
อันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้
อ่า
แครอทอันนี้
อ้าว
เอ่อ อันนี้ผัก อุ๊ย
แม่ว่าต้องติดชื่อให้มันนำได้แม่
เอาสไลด์สตรอเบอรี่วะนี่
แม่ว่าต้องติดชื่อให้
นี่
อ้าว
มัน
มั่วแล้ว
แม่แม่ว่าว่าต้องติดชื่อให้มันนำไม่ไม่งั้นสิหลง
เออไหนสตรอเบอรี่ไหนแครอท
นี่สตรอเบอรี่
จำชื่อว่าได้เพราะเพราะว่าหนังมันคล้ายๆกันใช่ไหม
อืม บอก
อืมหนังมันคล้ายๆกัน
จำแห้งเลย
เออเข้าที่เป็นของเดือดร้อน.